คลิปนี้ก่อนจะไปซื้อกับข้าว สาวผู้ไทยก็ต้องพากันมาขายกระป๋องก่อนจ้า อันนี้เครื่องขายกระป๋องที่เราเก็บไว้เยอะๆ แล้วก็มาเท ขายทีเดียวเลยจ้า มันจะเป็นที่นับกระป๋องขนาดใหญ่เลยจ้า ถุงใหญ่ๆ ก็เอามาเทได้จ้า นี่ก็เอามาขายก่อนจ้า ได้เงินได้ทองจั่งไปหาซื้อกับข้าวเนาะ สาวผู้ไทยเอ้ย วนไปได้ตั้ง 300 สวีดิชคราวนู่นนะจ้า นั่นน่ะ บรรยากาศรอบข้างทางก็สิเป็น มีแต่ทุ่งข้าว อันนี้เราเดินทางจะไปซื้ออาหารไทยเนาะ ก็เอาทุ่งข้าวสุดลูกหูลูกตามาให้ดูจ้ะ มันข้าวหลายสายพันธุ์มากที่สวีเดนน่ะ สาวผู้ไทยก็ไม่มีความรู้มากมายเกี่ยวกับข้าว รู้แต่ว่ามีข้าวสาลี แล้วก็มีข้าวบาเล่นะจ้ะ มันสามสี่สายพันธุ์หมดจ้ะ ไม่เหมือนกัน แต่ก็เอาไปทำแป้งสาลีเหมือนกันนั่นแหละจ้ะ สาวผู้ไทยก็เลยเรียกข้าวสาลีจ้ะ เบิ่งแหน่ มีแต่ข้าวจ้ะ ทางตอนใต้ของสวีเดนน่ะ มีแต่ทุ่งข้าวตอนช่วงนี้ แล้วก็ข้าวโพดจ้ะ ทุ่งข้าวโพด ข้าวโพดก็จะมีสองแบบเด้ ข้าวโพดแบบเอาไว้ขาย เอาไว้กิน คนกิน แล้วก็มีข้าวโพดที่เอาไว้ให้ม้ากิน เอาไว้ให้วัว เอาไว้ให้สัตว์กินจ้า นี่จ้า ข้าวโพดก็จะมีหลายเด้ อันนี้สาวผู้ไทยก็ โอ้ย มาอยู่ทางตอนใต้เนี่ย มันก็จะมีแต่เขาทำพืชสวนแบบนี้ละจ้า ทางใต้เนาะ เพราะว่าอากาศมันจะร้อน แล้วก็ร้อนนานหน่อยอะไรประมาณนี้ ไม่เหมือนทางอื่นเนาะ ก็จะมีข้าวมีอะไรให้เราได้ดูได้ชม ตอนนี้ก็จะเขียว บางที่มุมก็จะเขียวของข้าวโพด บางที่ก็จะเหลืองของข้าวเต็มอระอร่ามไปหมดจ้า สาวผู้ไทยละสะออน ดูเมฆดูจ้า เมฆก็งามงาม เมฆก็เป็นอะไรที่ท้องฟ้า สีฟ้าสดใสสลับกับเมฆ มันงามอีหลีจ้า สาวผู้ไทยก็อดไม่ได้ที่จะเอาคลิปสวยๆ มาให้เบิ่งจ้า ตอนระหว่างการเดินทางวิวข้างทางก่อนที่จะไปถึงซื้อกับข้งกับข้าวก่อนเนาะ นี่ดูวิวข้างทางไปก่อนเด้อจ้า มันงามอีหลี อีหลีอหลอ สาวผู้ไทยละมักหลาย ก็เลยสะออนอ่อนซ้อนหลายจ้า มาเบิ่งทุ่งข้าวงามๆ กัน ไป ตามสาวผู้ไทยไปเบิ่งวิวสวยๆ กันจ้า พาไปเบิ่งกันต่อบัดทีนี้ โอ้ย กว่าจะถึงร้านขายของก็จะระยะหนึ่ง ขับรถก็จะชมทุ่งข้าวไปก่อนจ้า ชมทุ่งข้าวเหลืองอลออร่ามจ้า ขับรถไปก็จะประมาณ 30 นาทีจ้า อย่างช้าเนาะ ถ้าอย่างเร็วก็ประมาณ 25 นาทีก็ถึงแล้วจ้า ร้านขายกับคงกับข้าวที่เราไปประจำเดือนหนึ่งเราจะไปครั้งหนึ่งจ้ะ อันนี้สาวผู้ไทยให้ดูวิวข้างทางก็จะมีบ้านคนประปรายจ้ะ ประมาณนี้จ้ะ ก็จะเข้าไปในเมือง เมืองนี้อะที่ ร้านอาหารที่เราไปประจำ ร้านขายอุปกรณ์เอามาทำกับข้าวอะจ้ะ เราจะไปประจำ เพราะว่าออกจากหลังบ้านไปนิดหนึ่งก็ถึงแล้ว ขับรถเร็วก็ประมาณ 25 นาทีอย่างช้า อย่างเร็วก็ประมาณนี้แหละจ้ะ ถ้าเราลงกินลมชมวิวไปเรื่อยๆก็ประมาณ 30 นาทีก็ถึงจ้ะ ไม่ได้ไกลมากมายหรอก อย่างว่าก็ประมาณถ้าไปตรงไปเรื่อยๆก็ 20 นาทีก็ถึงจ้ะ แบบนี้นะสาวผู้ไทยคิดว่าถีบจักรยานไปก็จะถึงอยู่แหละ คิดว่าเพราะว่าเวลาขับรถไปอย่างเงี้ยก็เห็นคนเขาขับจักรยานถีบจักรยานออกเที่ยวออก ช่วงซัมเมอร์เนี่ยจ้ะนี่ก็จะมีบ้านคน มีแต่เขียวๆกับเหลืองๆนะจ้ะช่วงนี้ ทุ่งข้าวแล้วก็มีวัวมีม้า ออกมาตากแดดกินหญ้ากินข้าวกินอะไรแบบนี้ละจ้ะก็จะมีบางที่เขาก็เก็บเกี่ยวกันแล้วจ้ะหญ้าก็มีนะจ๊ะปนบางพื้นที่เขาก็จะปลูกหญ้าหญ้าสำหรับเกี่ยวเก็บไว้ สำหรับหน้าหนาวให้สัตว์ให้ม้าให้อะไรกินเนาะแล้วก็อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นข้าว ข้าวละนานาชนิดหลายชนิดมากเอาไปทำแป้ง เอาไปทำแป้ง เอาไปทำขนมปัง ให้เราได้รับประทานนั่นเองจ้ามาทำกับข้าวนั่นเอง ส่วนมากเขาจะไปแปรรูปจ้าเขาจะไม่มากินเป็นเม็ดๆเหมือนบ้านเรากินเนาะเขาจะไปแปรรูป แปรรูปเป็นแป้ง เป็นขนมปัง ขนมปังสีดำขนมปังสีขาว ขนมปังนิ่มอะไรประมาณนี้จ้ะนี่คือข้าวทางตอนใต้ของ sweden เนาะ ณเมืองนี้จ้า